รายการ Number One TV นะฮะตอนนี้ฮะเมื่อกี้ครับเปิดขวดเปิดมากดอัดตัดทิ้งไว้นะฮะอะตอนนี้เราเรามาเล่นกันต่อฮะอะ
นะฮะ เราก็อยู่กับเกม Team Fortress 2 เหมือนเดิมเช่นเคย
โหลดได้ฟรีทั่วไทย
อันนะฮะ
คุยโหลดได้
ตอนนี้นะฮะ เราก็อยู่กับด่านมาริโอเมาเลอร์
เออ ใช่ฮะมาริโอมาเลอร์ทุยอะผมผมหน้าของพี่ต่อฮะ
นี่นะฮะ ผมก็เล่นรหัสน้องผมน้องที่เป็นญาตินะฮะ
สเกล
ชัวร์
เราก็จะเล่นตัวโซเดอร์ แล้วเอาเอา
เอ๋เอ๋เอ๋
เออ โอเคนะฮะ ตอนนี้คอมน้องผมกระตุกอย่าง ชั่วๆเลย
กดตัววีดิ
ตอนนี้นะครับกำลังบินไปบินมานะครับ โอ้โห ตอนนี้
ผมกดตัววีเมื่อไหร่นะมันจะแหลกอย่างนี้แหละ
กระตุกนะฮะ ค้างเลยนะฮะ แล้วก็หลุดใช่ไหม
พี่พี่ไปกดกิ๊ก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 อย่างนั้นนะไม่รู้ก็ว่า
อย่าง
ข้าวมือแบบเนี้ย
นะมีเมาส์มาอย่างนี้ยังไม่หลุดนะฮะ แต่กำลังค้างแล้วก็ตายในที่
แล้วก็ตาย
ตายอะ
ตาย เราจะเปลี่ยนเซิร์ฟดีไหมครับ
ไม่ดีฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแลกมันก็แลกเหมือนเดิมฮะผมรู้แล้วฮะมันทำไมมันถึงตายฮะ
อ่านะฮะ
กดตัววีดิถ้าเป็นเราตัวเล็กขนาดนี้วะ
อ้าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราก็อยู่กับรายการ Number One TV to be Number One นะฮะ
โอ้ยเกลียนอะบอกเขาด้วยดิว่าถ่ายคลิปอยู่ บอกเขาด้วยดิถ่ายถ่ายคลิปอยู่ บอกเขาด้วยดิถ่ายคลิปอยู่
อะไรฟูดฟูดครับผมไม่รู้จัก
ถ่ายคลิปด้วยดิเขาบอกว่าถ่ายถ่ายคลิปด้วยดิ บอกเขาด้วยดิถ่ายคลิปอยู่
นะฮะผมถ่ายคลิปอยู่นะคุณอย่าลบหลู่นะ
ถ่ายคลิปอยู่
ถ่ายคลิปมาใหม่ดิ ถ่ายคลิปอยู่นะฮะไม่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ฮะมาดูได้เลยฮะ
เอ้ย ติด เอ้ยเอ้ย
เอาไปดิ
To be number one
ยิง
หวัดดีเพื่อน อืม ไม้ค่าแล้วกัน
ไว้ไว้ไว้เก็บนั่นไปเก็บไปเก็บสมุดสมุดสมุดไปยังไปสมุดอยู่อะเฮ้ย
To be number one TV
เก็บสมุดนะฮะมันจะสามารถปล่อยพลังได้
อ้าว
แล้วทำไมทุก แล้วทำไมคนที่เล่นในเซิร์ฟถึงตัวใหญ่ขึ้นอ่ะ
เอ๊ะทำไมทำไมทำไมมันกดได้แล้วอะพี่ โอ้จะบินได้อย่างงี้ฮะ เราตดนั่นเองฮะเราตด
แล้ว ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ
เราก็จะยิงดักหน้ามัน แล้วมันก็ไม่ตายด้วย
ใช่ครับ
แล้วมันก็กลายเป็น to be number one ไปเลย
แล้วแล้วแล้วเมื่อไหร่ลูกกระสุนมันจะลงไปวะฮะ โยโย
กูอยู่กับมึงนานซะเหลือเกิน
เฮ้ย นั่นไงลำโพงที่เราตีตรงหน้ามันอะ
ยิงดิ นั่นเพื่อนเราไม่ใช่เหรอ
คุณบอกมาทีมคุณแล้ว
อุ้ย ตัวใหญ่
อืมเพิ่งเคยเห็นนะ
เออเพิ่งเคยเห็น
ไม่เคยเห็นก็ไหว้สิครับ
เออก็ว่าอ่ะว่าอ่ะ
เอ้ย เพื่อนหวัดดี ไม่ใช่เพื่อนแล้วนั่น ไม่ใช่เพื่อนแล้ว
เฮ้ย ทำไมไม่มีร่มชูชีพวะ
มันตายว่ะเนี่ย
ไม่ตายด้วยซ้ำ
อืมมันหายไปไหนละ
เออแต่เลื่อนรถ
อืม
โป้งโดนด้วย
ตุ้ม อ้าว
ตาย
เฮ้ย
ทำไม
ค่ะ
ผม
เฮ้ย
ผมไทยบินได้ด้วยกันนะครับโอ้โห
อยากได้ black box ว่ะ รหัสผมมี black box อยู่
บักบอกยังไงวะพี่
black box ที่มันจะยิงคนอื่นแล้วบวกเลือดตัวเองสามไง วิ่ง เรา
เรามีพี่พี่มีเราอยู่อยู่แล้วนะ
นี่นะครับ to be number one อยู่นะครับ to be number one อยู่นะครับโอ้โห to be number one
เราเชื่อได้ว่านายเป็น spy
น่ะ ไม่ใช่
จะเป็นหมอหน่อย
ผมไม่ ผมไม่ได้เป็นหมอครับ
ที่คุณแคนผมมาคุณมาเป็นหมอให้ผมหน่อยเนาะ
ไม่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 
ไม่เป็นหมอ
ใคร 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 ใคร
engineer แม่งจะเอาค้อนตีหลังเรา
เกือบโดนตุ๋ยแล้วนะฮะ
แม่งแต่ไม่ทัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครใคร
engineer โดนตุ๋ยเลยนะฮะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ engineer โดนตุ๋ย
โอ้ย กระตุกเหลือเกิน
เขาจะถือค้อนมาตีมาตี
เราก็จะกด
ชื่อว่าพี่ซอนะฮะ
skill แบบมั่วๆไป เย่ไม่โดนใคร
แล้วมันก็สายเกินไปแล้วนะครับโอ้โหพี่ซอนะครับโอ้โห เปลี่ยนตัวนะครับตาย
เราจะใช้ Force on Nature
แล้วเขาก็เป็นสเกล
พี่มันกระโดดแล้วมันนี่ได้ใช่ไหมเนี่ย
สเกลครับโอ้โห
ฮะ
กระโดดดิกระโดดดิกึบ
สเกลครับโอ้โหสเกลครับโอ้โหยิง
กึบ เนี่ยมันแหละกระโดดกระโดดได้สูงขึ้น
คนไทยบินได้ครับผม
เดี๋ยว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 
สเกลสเกลสเกลโอ้โห
ใครเหมียวเหมียวไม่รู้จัก
ช่วยด้วยโดนเอเอ
โซมานีเซริโนโน
You what say
หวัดดี
เป็นไรไหมครับ ผมคือไม้ครับ
อ่ะอ่ะเออจะเออเออหวัดดีเพื่อน
โอ้ล็อกกูทำไมวะ
ถ้าเป็น engineer นะมามาสร้างที่นี่นะ
โอ้ my god ปึ๊บไปนี่คือเครื่องวัดของเรานะครับโอ้โห
ดีเลยอะ
กลับมาอีกครั้งกับการกระโดดใหม่อาจจะอะอะอะ
เอา
ทำไมเรากระตุกแล้ว
ฮิสกี้ดิ
สำหรับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาเพียงแค่นี้นะคะ แล้วอย่าลืมไปกด like and subscribe คลิปด้วยกลัวเวลาหมดด้วยกลัวเวลาหมดด้วย
อ่าซอฟสไคเหี้ยอะไรกันแน่เนี่ย
โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบ๊ายบายฮะ